กว่านั้นนะท่านผู้ชม
มันยากตรงตามนี่แหละ <laughs> เพราะว่าระยะมันค่อนข้างไกลอยู่นะจริงๆแล้ว
เออ อืม
นะครับผมเพราะว่าอันดับที่หนึ่งตอนนี้เนี่ย ยังไม่แผ่วให้เห็นเลย มาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อ่ะ ก็ต้องรอดูว่าว่าเกมนี้จะสามารถทำได้หรือเปล่านะทีมที่ตามอยู่ตอนนี้หรือว่าเวยป๋อจะมีแบบว่าสะดุดให้บ้างหรือเปล่านะ
ครับผม
ตอนนี้คือแทบไม่สะดุดเลย อ่ะนี่ฮะโดดกันมาที่เรียบร้อยครับ เวยป๋อลงมาแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าจากระยะห่างคะแนนตอนนี้ก็ถือว่าเยอะละจากอันดับสองนะครับ ทีมสปิริตก็ต้องเอาหน่อยละตอนนี้
ครับผม อือหือ
สควอตผมอ้าวมีลงทับครับ แล้วไม่มีปืนอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมยิงกระโดดยิงเข้าหัวด้วยสควอตตัดได้หนึ่งครับ
ครับผม
เกมนี้อาจจะมีให้ไวให้เห็นหรือเปล่าสำหรับเวยป๋อ
ใกล้ๆมีอีกหนึ่งนะ เนี่ยฮะ
ยังไง แต่ถ้าเกิดว่าบวกสี่มาตั้งแต่ต้นนี้ก็ รู้เรื่องอยู่ฮะ
ครับผม
แต่ยากนะเปิดได้ก่อนแล้วด้วยครับแต่ว่า
นี่ไง
เออไปเดินโล่งไปหน่อยครับ
บวกไปหนึ่งไหมบวกไปหนึ่งไว้ก่อนนะ
บวกไปหนึ่งเอ้ยโอ้โหออเดอร์แล้วคาริโยมาอีกหนึ่งแล้วมาฟิโอโซ่เป็นปืนพกนะครับ
เอาดีๆ อ่า
เอ้าแต่ปืนพกได้มา
ใช่ครับผม แต่เขา confirm kill ไปหนึ่งนะ
มาจัด ยังไงซุกรู้หรือเปล่าว่ามีข้างหลังครับ แต่สควอตนี่ถือเนตไว้สักพักละ เนตลูกนี้โอ้โห
อือหือ พอดีคำครับท่านผู้ชม
เต็มหัว
โอ้โห calculated ฮะตรงนี้ คำนวณมาแล้วครับผม พอดีแบบไม่ต้องวิ่งเลยฮะตรงนี้
ครับผม น่าจะยังไม่มียาด้วยนะเพราะว่าเหมือน <laughs> ไม่ค่อยได้ฟาร์มอะไรเก็บแต่ปืน
ครับผม ไปรวบเลยไหม พอรู้ว่าเป็นหัวตารางนะฮะ มีผลกับวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม คืออัลฟาเซเว่นนี่วีรบุรุษของเกมนี้เลยนะ ถ้าเอาให้ได้แต่มีคนแจมาสเนป
โอ้โห บี ที อาร์
สเนปต้องปิดตรงนี้นะ
อ้าวแต่ว่าเป็นเวยป่อได้ไปด้วยครับ
เอาแล้วเกมเปลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ยออเดอร์ก็เหลือคนเดียวอ่ะ
ไม่มียา
โอ้ยเนตเกือบได้มาฟิโอโซ่
โอ้โห อ้าว
เอาจนได้ หนึ่งหนึ่งยาไม่มีเรียบร้อย
และเรียบร้อย เอ็ม สิบหก
ไปแล้วฮะโอ้โหตะโกนลั่นเลยออเดอร์เมื่อกี้ แบบ
อืมรอดไหม
ไกลๆนอนยิง ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
มีเบรกไว้บ้างครับผมไม่งั้นเขาโอ้โห
ใช่ครับ
ไหลไปไกลเลยฮะตอนนี้คือเท่ากับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย Smash Point อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนนนะครับ
ครับ
เพราะว่าเวยป๋อจบไปละ พรุ่งนี้ก็ทุกคนต้องมุ่งเป้าไปที่ทำให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนนแล้วก็ถัดไปเกมถัดไปกินไก่นะครับ
ครับผม
ซึ่งดูดิอย่างสปิริตก็ต้องดูว่าเกมนี้ลากไปได้เยอะขนาดไหนนะแต่ว่าณเกมนี้ก็คือห่างจากแต้ม Smash Point ไปเกือบหกสิบแต้มนะ
ครับ
เก้าเกมเดี๋ยวรอดูกันว่า เวยปอจะจัดให้แบบไวๆหรือเปล่า บี ที อาร์ ครับไหลเข้ามาชาร์จเลยจะมาปิด Alpha เซเว่นครับผม กลับมาเป็นเป็นแต้มที่ควรจะทำนะเพราะว่า ผู้เล่นเขาเหลือไม่ครบครับผมแล้วก็ บี ที อาร์ ต้องการคะแนนด้วย เนตย้ำมุมเดิมแต่รอบนี้โดนสามสิบ
อืม ไม่แม่นเหมือนเมื่อกี้นะ
ครับผม ตาเลดครับเดินเช็คปูนแตกตรงนี้ก่อนยังไม่เจอ
แต่ตรงนี้เจอแล้วอ้าวช้าไปหน่อยหรือเปล่า ช้าไปนิดนึง
หืมแต่เป้ายังจิกอยู่เป้ายังจิกอยู่
อ่าเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเคลียร์ได้ครับ ขึ้นมาที่แปดสิบห้าคะแนนครับผมสำหรับบี
ครับผม
ที อาร์ อ่ะถือว่าเคลียร์ได้สวยงามนะครับผมมุมนี้ได้ไปต่อ แล้ว replay มาดูช็อตสอยลงล่มไม่ได้แต่ว่ามากระโดดยิงปับ เอาหัวเลย เอ้ลูกนี้ก็สวยฮะนับวีมาเฉียบ
อ่ะมาดูภาพช้า
ๆครับ มีแต่ช็อตโดนโดดยิงนั่น
อ่า
เวยป๋อ
ขยับต่อครับสำหรับ บี ที อาร์
ครับ มาได้ไปสามแต้มแบบ ไม่เสียน็อกดาวน์เลยนะค่อนข้างคุ้มจัดเลยครับ
ครับผม ไม่เปลืองตัวไม่เปลืองตัว
อืม อ่ะเก็บรถกันไปเพิ่มเติมฮะ ตามอยู่ไม่เยอะเป็นสเนปนะที่ลงมาแทนเลยาครับ ขยับมุมนี้เหมือนเหมือนออกวงไปหาที่ฟาร์มนะอย่างงี้ หรือว่ามาเก็บรถเฉยๆไม่แน่ใจนะครับแล้วขึ้นมาป่าดเรียบร้อยโอซิซานได้ทางด้านของไซเซ่ไป
ครับ
ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับผม โอ้มีแค่ยี่สิบสี่นัดเองครับเหมือน อุ้ยยาก็ไม่มีนะเหมือนยังไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยนะเคนมาปะทะก่อน
เล็งเครื่องหรือเปล่าแบบว่าแค่นี้พอเดี๋ยวไปฟาร์มจากกล่องเอา
โหก็เกินไปหน่อยละ
เออ
ไม่มียาเนี่ยหมวกก็ไม่มีครับกระสุนยังไม่มีเลย ไปดีกว่าฮะ โอ้แต่นี่ผ่านมาทั้งหมดหกนาทีแล้วนะของยังมีแค่นี้ครับ
ครับผม ทีที
ทีที เล่นหายกลาวมาเลยครับหาข้อมูลได้แบบเน้นๆ
ครับผมอ่ามีเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับผม
เอาคิงออกเอา ไซติง
ซิตติ้ง
ไซติง
คุณจะอ่านว่าไซติงฮะ
<laughs> คุณว่าไง
ไม่เราจะได้ไปทางเดียวกันไง
อ่า ไซติง
อ่า ออกไปทางแบบว่า
ไปอวัยวะลำไส้
ทางลำไส้ทางอะไรอย่างงี้
อืม
เออ
มาที่ทางนี้ครับ แอล จี ดี เจ็ดสิบสี่คะแนนเฮ้ยแอล
ครับผม
จี ดี ก็เต็งได้อยู่นะ
อ๋อผมรู้ละสีถิง
ครับ สีถิงเฮ้ย ใช้ได้นี่หว่าทางจีน
ครับผม ทางจีนทางจีนสีถิงฮะ
สีถิงอาฉิงเนี่ยอันนี้อาฉิง
อืม อาฉิง
ยังไง ไล่เช็คมุมอยู่ฮะเทียนบาร์ เทียนบาร์นี่แหม ไม่ฟื้นเลย
ครับ
<laughs> ไฟแต่ละรอบนี่มีเสียหายตลอดนะ เกมที่แล้วก็เหมือนจะมาสวยแล้วนะแต่
อืม
ปิดช้าไปหน่อย
ไปโดนวอยไง วอยมาข้างหลัง
อืมกำลังทำมาสวยเลย
เออ แอล จี ดี กำลังแบบว่า ตกใจอยู่เลยอะอยู่ดีเปิดมาโดนน็อกดาวน์สอง
ใช่
วอยเล่นเลย
เจอบอยตรวจมาข้างหลังหายไปสองโอ้ย
อุ้ย
โอ้นี่จะไปยิงตะกิดเขาเจอเขาสวนหัวมาเลย
โอ้โห หายไปครึ่งหลอด มันจะเข้าหัวแบบว่านัดเดียวเลยว่าเมื่อกี้
อืมเน้นๆเลย
เอาไปครึ่งหลอดแล้วท่านผู้ชม
อ่ะ บี ที อาร์ ครับผม ก็เมื่อกี้มีปะทะนะก็เลยน่าจะมาฟาร์มเพิ่มเติมก่อนเข้าวงครับ
ครับ
จุ่มบูโซนไป
อืม
อาตาเลสครับ นี่ขนาดไปฟาร์มมานิดนึงแล้วก็ไปปะทะต่อนะของยังดูเยอะกว่าเลยฮะ
กว่า เค เอ็น ใช่ไหม
กว่า เค เอ็น อ่ะทำไมของน่าจะยื้อกันอยู่แน่เลยดูทรง
อืม ครับผม
อาตาเลสครับ บี ที อาร์ ตอนนี้ก็ถือว่ายัง ลุ้นกันอยู่หลายโซนอยู่นะ
ครับ
เราเอเชียก็มี บี ที อาร์ นี่นะที่ได้ลุ้นมากที่สุด บราซิลจีนออสเตรเลียนะทีมสปิริต เอฟเฟกครับ หงอัปเดต จะดีดไปไหนฮะรอบนี้ ปึ๊บ อุ้ยดีดสายสุด
โอ้โห
<laughs> หงายท้องกันหมดใครอยู่กลางวงตอนนี้เกือบจะหลุดวงอยู่แล้วครับผม
จริง ดูดิ อ่า อินฟลูเอนดิฟกลับเลยอะ
อืม
เมื่อกี้
แลนมาตินนะ
ครับ
รีเจ็คน่าจะสวยสุดแล้วตอนนี้ โอ้ยแต่จะสวยหรือเปล่ามีคนจะมาขึ้นตรงนี้โอ้เอฟเฟกทีมสปิริตก็อยากได้ครับผม high ground ข้างบนของแซนมาตินนะ
ใช่ครับ มันสวยจริงนะท่านผู้ชมฟาร์มได้ยาวๆฮะ
ใช่ครับ อ่ะ คิดว่าน่าจะต้องเริ่มแบบว่ามารวมกันแล้วครับสำหรับรีเจ็ค
ครับผม
เนินเขาตรงนี้แยกกันเยอะเดี๋ยวโดนเกี่ยวไปได้นะ เทียนบาร์ก็ move เช่นเดียวกันครับ จะมีการปะทะเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูสำหรับเทียนบาร์ เพราะเขาไม่ค่อยปล่อยนะ บ้านตรงไหนคือเลือกบ้านที่สวยไปเลย ถ้าจะ fight แล้วนะ วนอยู่ฮะ ขอบวงทางขวา อ่ะเหมือนจะเล่นช้านะรอปิดวงเล่นแล้วครับรอบนี้ ตัดมาที่ ซี ดี แลนด์ครับ ลีออน เอาเรามีโดนยิงทักทายผมทำล่า
เฮ้ย ครึ่งหลอด เฮ้ยเกมนี้เรา prediction ไปยังนะ
เกมนี้ยังเลย
ยังฮะ ผมเอาเลย รีเจ็ค
รีเจ็คเหรอ อาร์ ซี
อืม
รีเจ็คนะ
คุณน่ะ
เกมนี้ผม เมื่อกี้วงที่ไหนนะแซมมาตินเหรอ
ใช่
อ๋อรีเจ็คสวยนะ
สวยอยู่แต่ยังไม่เข้าเมือง
ผมไปที่ ผมไปวอยนั่น
เอาล่ะ
ผมว่าวอยเริ่มเริ่มคลั่งแล้วตอนนี้
แต่วอยสวยมากนะพื้นที่อ่ะเมื่อกี้
ใช่เหรอวอยอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบนแตนไม่มีทีมชิดด้วย
อ่า
ถือว่าคุณเฉียบอยู่นะ
นะจำแมปไม่ได้ด้วยตายไปก่อน
อืม
ไม่เห็นนะดูไม่ทันเมื่อกี้
ครับผม
แวมไพร์ก็ จูบูโซนะครับผมมูฟช้า ค่อยๆขยับมาตัดมาที่ทางด้านของทันเดอร์ทองครับ กลับมารวมสี่แล้วครับบ้านทางด้านล่างของบ้านคนรวยนะสามแยก โอ้มีเทียนบาร์เล่นอยู่กลางทุ่งเลยเหรอ มาเล่นทุ่งตรงแท้งน้ำนี้ตั้งแต่เฟสนี้อาจจะโล่งไปหรือเปล่า มาที่ เอ บี จี ตั้งด่านรับโอ้โหเฮ้ยเพิ่งยิงไปแค่สิบนัดกว่าเองครับ
โอ้โห คือโดนทุกนัดอะคุณอาร์ตเมื่อกี้
แล้วล่วงสองเลย
ใช่ครับผม
ด่านนี้ผ่านไม่ได้ชัวร์ๆครับ
คู่ยิงโคตรชัวร์ครับท่านผู้ชมขออภัยเลยต้องใช้คำนี้เลย
ผมจัดนะช็อตนี้เอาเอายังฝืนแทมล่าอ๋อแต่ว่ามุมเนินปิดครับผมแล้วแต่เขาตามมาดิ
คมมากฮะเฮ้ยโดนอีก
ไล่ไป first shot โดนหนึ่งโดนสอง
อ่ะโดนอีก
แต่รับปืนเปล่า
เอายังไงบูโตนก็กิน บูโตนแทะไปเรื่อยบังคับลงมาปั๊มยาแล้วหนึ่งนัดไปครับผม
reload ก่อนพีโอ ลูกตองชัวร์เลย โอ้โหแทมล่ายังถือว่าใจกล้าที่จะมาเล่นต่อนะ
นี่ไงวอยอยู่สวยไหม
โอ้โห โหแต่ไหลลงมาในเมืองแล้วผมว่าตำแหน่งนี้ บี ที อาร์ สวยที่สุดแล้ว
เฮ้ย วี พี ได้ไป หนึ่งน็อกนะเมื่อสักครู่นี้
ครับ เพลินไปหน่อยนะจะมาปิดทางด้านของ เค เอ็น ครับผม
ชักครับผม
แวมไพร์เข้ามาจากข้างหลังเลย
อืม
น่าจะต้องเสียทางด้านด็อกไปแล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้เพิ่มมาด้วยอีกหนึ่งชเวฟ
อุ้ยอุ้ยอือวีพี อีชเวฟตัวฉีก
เฮ้ยแบบนี้เคลียร์ล่างซ้ายสวยครับ
ตัวฉีกไงท่านผู้ชม
แต่ต้องระวังดีๆระยะมันค่อนข้างห่างแล้วโทนี่เคไหลไปคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
ไหลไปคนเดียวแล้วซัด
ขอดูโทนี่หน่อยขอดูโทนี่หน่อย
ได้ไหม
มาแล้ว
ไล่ที่ไปก่อนไล่ที่ไป ไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ผมว่าได้ว่ะ
เอ้าแต่ว่ายางแตก
นี่ไงผมว่าได้โอ้โห
ยางแตกเออหือ
เอาจนขึ้นเนินเล็กๆไม่ได้อะท่านผู้ชม
เฮ้ยเขาเขาขึ้นรถไปด้วยเหรอ นั่นนะเหมือนฝั่งนู้นเอาคนน็อกดาวน์ขึ้นรถไปด้วยแล้วเราตาม
อ๋อ เอาสุด
เพราะว่าอยู่ว่าทำไมถึงมูฟหนี มีเพื่อนอยู่ในรถครับผมแล้ว
อืม
ไอ วี เอ็ม ไปได้อาฉิงครับผมเอ้าเจอกันอีกแล้ว แอลจี
กะว่า
ดี กับเทียนบาร์
กะว่าคุ้มไงช้อนเพิ่งสอนเพิ่งเพิ่ง
เออ
replay มาไงโชว์ไปหนึ่งทีแต่ว่ารอบนี้
เออ
โอ้ไปไม่รอดครับผม
นะครับผมนี่ยังเอามาได้นะ
อืม
เอาละแล้วเขามูฟนี่เอ้าโทอิซี่ไม่ได้เหมียวล่า
แต่กลายเป็นว่าคนที่ อ้าวตอนมาข้างหลังอีกเหรอ
น่าจะหลังอีกทีหนึ่งนะตรงนี้
กลับไปช่วยก่อน
กลับกลับไปช่วยกันดีกว่า
อ่ะโทนี่
ยืนบินสวนได้ตรงนี้เค
ใช่ครับ หลิงอุ้ยเข้าหัวขาดนัดเดียว
เฮ้ย reload ก่อน
กระสุนหมด
แต่ยังขับยั่วอยู่แบบนี้
ไม่รอดแล้วนะเอาไง
ยังไม่ได้
อืม
เกือบหายครับผม
อย่างมันเลยตรงนี้มันตับเลยแล้วโอ้ยไม่ไม่หลบ
หัว อุ้ยเลือดเด้งพอดีแล้วตามมาเก็บงานได้
นี่ไง มาแย่มาแย่ครับผมแต่เราดึงได้นะ
เฮ้ย เอาวะ อันนี้มาเข้มๆมาแวมไพร์
ทันไหมสเตตามได้อยู่
ไปสามได้ครับ
ใช่ครับ
แล้วไหลมา แอล จี ดี เถียนกับ เอ็ม วี เอ็ม นะครับ จะตาม <laughs> ยังตามล่าอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เทียนบาร์ตอนนี้แต่ถ้าขับเข้าวงยังไงน่าจะเจอกันอีกครับ ไหลขึ้นเนินมาโอ้อยู่ไกลจากวงอยู่พอสมควรนะ
ครับผม
สี่คนครบครับผม
ครับ
เอ้า บี ที อาร์ ไหลลงมาเล่นในเมืองด้วยครับผมแต่ก็ยังไม่ทิ้งเนินเขานะ
ครับ
พูดแต่อาจจะช่วยเพื่อนยากหน่อยครับ
ครับผม
บี ที อาร์ ผมว่าเขาลูกนั้นก็สวยอยู่แล้วนะ
อืม
ลงมาในเมืองด้วยอ่ะ นี่ฮะ อัลฟาเกมมิ่งก็ เข้ามาอยู่ข้างในเลยแล้วกันเหลือสองคน ออกไปเล่นลานโล่งมันเลือกได้ไม่เยอะนะครับ มาจุ่มในเมืองรอวงเข้าดีกว่า ตัดมาที่บอย เล่นทางด้านบนของเมืองนะครับมันก็กว้างอยู่ประมาณหนึ่งฮะต้องคุมดีๆครับ แล้ววงอัปเดต โอ้ปึ๊บโอ้โห
อือหือเต็มวง
เมืองเหรอ
เมือง
มีโอกาสวงเมืองแล้วฮะงานนี้
เมืองแท้ๆเลยผมบอกเลยวงนี้
แต่สปิริตอยู่กลางเมืองเลยตอนนี้
ใช่ครับ
โอ้ยปอจบไปแล้วนะครับ
ถ้าได้ไก่ก็น่าจะหลักหน่วยอะ
ครับผม
หรือเปล่าอุ้ยไม่ดิตามอยู่สามสิบ
ใช่
ถ้าได้ไก่ก็อาจจะเหลือสักหลักสิบหน่วยอะสิบเออ
อาจจะหลักหน่วยได้อยู่ถ้ายิงเยอะนะแต่ว่าในเมืองมันยิงค่อนข้างยากครับ
เป็นไม่ได้ เทนบาไปอีกแล้วครับ
เอามาชาร์จวอยฮะ
คือถึงปุ๊บล่วงปั๊บเลยฮะตรงนี้
ยังไง คิว ซี ซี น็อกไปอีกหนึ่งครับเป็นโอ้โนมี
นี่ไง
ยิงอ๋อเป็นซอยข้างๆกันตึกสูงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมาร์คไปโดนสตาร์เลตปิดเลยฮะ เค เอ็น จบไปอันดับที่สิบสี่ครับผม
ครับผม สีต้า
ยังไงใครยิง
มาติก
อาติกมองหาอยู่อะ
ครับผม
อุ้ยเข้าไหมเข้าหรือเปล่าลูกนั้น
แม่ <laughs> ได้ยิน ได้ยินเสียงกิ๊กถอยก่อนเลยโอ้โหอ่ะตัดยางไป
วิ่งอย่างไว แต่ฟาเวียนไปโดนโนซี่ครับผมเปิดน็อกดาวน์แต่โนบูสวนได้เมลล่ามาเมลล่าโดนซ้ำเลยเขาซ้ำไวจัด
เอา แม่
และยังไงมุมแวมไพร์ขอ
ให้ดูยิงยางก่อนให้ดูยิงยางก่อน
โอ้พี่ชายขอดูแวมไพร์หน่อย
ขอดูยิงคนหน่อยวันนี้นานๆทีจะมีเอ
เออมาแล้วแล้วโอซอโดนมาเจ็บโดนมาเจ็บแล้วถึงน็อกดาวน์ถึงน็อกดาวน์แล้วหนอนหลบทันนะผมโทนี่เคแล้วชเวฟมาเทรด
อ ขึ้นมา
ขึ้นมาเทรด
เอ้ยตัวนี้เคได้ครับ
ได้ด้วยแล้วเหนือโนบุคนเดียวฮะไกลๆโนบุโนบุเฮ
อุ้ยยางแตก้ปะ
ยไปก่อน ไม่รู้แล้วงานนี้ฮะปล่อยก่อนแล้วฮะต้องเข้าวงครับผม
ใช่ครับ
ดูซี่
เสียเหมียวล่าไปนะตัดมาที่ เอ พี จี
เฮ้ยเล่นสุดเลยฮะ เอ พี จี เหลือสองคนแต่เดินมายัด บี ดี อาร์ แล้วชุบได้
ได้เลตี้ไปฮะแล้วเพื่อนเหมือนจะไม่มีใครอยู่ใกล้ด้วยนะ บี ที อาร์ ตรงนี้
ครับผม เนี่ย บี ดี อาร์ อย่างที่บอกว่าเพื่อนสองคนข้างบนเนี่ย
เฮ้ยมา
ช่วยไม่ได้นะ
ใช่ครับผมแต่มาแล้ว มาช้าไปหรือเปล่าโอ้โหเขาพร้อมเล่นแล้วครับผมอ่ะแล้วเขามาถึงทางด้านหนึ่งยังไงมุมนี้เรียบร้อย
แล้วมาโดน
เอ พี จี ไปก่อนครับผมแต่ว่า บี ที อาร์ ไม่คุ้มเลยฮะตรงนี้
อืมคือถ้าเล่นรวมสี่น่าจะสวยกว่านี้ครับ
ใช่ครับคือเต็มที่อาจจะเสียสักคนหนึ่งใช่ไหมแต่นี่โอ้โหกลายเป็นเสียสองคนแล้วเป็นวงเมืองแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ครับผม
บี ที อาร์ ตอนนี้ จ่ออยู่ที่แปดสิบแปดแต้มนะครับผม
ครับผม
โอ้แต่ เอ พี จี พรุ่งนี้เหนื่อยแน่นอนครับตามอยู่ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดอ่ะ
บวกสามสิบ
โอ้ย ไกลเลยฮะอันนี้อาจจะไปลุ้นเรื่องอันดับแทนแล้วเซต้าไปได้
อืม
คิว ซี ครับผม น็อกดาวน์แล้วจะซ้ำแต่ว่า อุ้ยโอ้โห เนตถูกตำแหน่งครับผมแต่เขาไหลลงไปบันไดล่าง
แล้วเขาจะเข้ามาเหยียบไหมหืมคิดว่าจะไหลเข้ามุมนี้
โดนอยู่นะ โอ้ยไปโยนเป็นอีกระเบิดหนึ่งนะครับ
<laughs> วิ่งไปวิ่งมา
เอ้าไปขว้างอะไม่เข้าเฉย
น่าจะเพื่อนของ
โอ้โห
ทีมงานของวอยครับ
โวเตโต้
อืม
อย่างนี้เขาได้ reset เอ้ยไฟเผามาสวยน็อกใหม่อีกทีนึง
อ้าว ไม่ทัน
ไหลตายเรียบร้อยโอ้โหไม่
เรียบร้อย
ไม่ได้สู้แบบเต็มรูปแบบสักทีนะเทียนบาร์ไปลุ้นกันต่อวันพรุ่งนี้ฮะตอนนี้มียี่สิบแต้ม
ลุ้นคือลุ้นว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะ
ลุ้นคือใช่
เพราะว่าซีดีเกมที่แล้วพอได้ไก่ไปนี่ก็ รักษาระยะห่างได้ประมาณหนึ่งนะครับผม
อืม
ทีมสปิริตได้มาอีกหนึ่งน็อกดาวน์นะครับ
ครับ โอ้แต่เหนื่อยอยู่ฮะเทียนบาร์ถ้าจะแบบไปเอาเงินรางวัลเพิ่มนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม
<laughs> ต้องเอา top แปดอะซึ่งห่างอยู่ประมาณสี่สิบแต้มครับ
ถ้าดีดขึ้น แอล จี ดี ยิ้มหวาน
ยังไง
เอามีโอกาสมีโอกาส
เนไป ปึ๊บ บอยยังอยู่นะสามารถ reset ได้นะครับ
ครับผม
คิซุเนะ
ดูดิวันนี้คุณจะแบบไม้แรกๆคุณจะ จบต่ำกว่าสิบป่ะ
เอ้ยบอยโอ้โหถึงไก่
ถึงใกล้นะคุณดูดีๆนะ
บอยนี่ตึงๆแล้วเครื่องติดแล้วไง
อ่า
ตอนแรก งมมาโอ้โหเป็นสิบเกมอยู่นะกว่าจะปลดล็อกนะครับบอย
ถือว่างมนานเกินนะเอาจริง
ใช่ ตีดีแลนด์ก็เริ่มมาแล้ว
<laughs> มาช้าช้า
หมาย หมายถึงฟอร์มหมายถึงฟอร์มแต่ว่าคะแนนตามไม่ทันแล้ว
อ๋อ เออ เพราะซีดีจริงๆดีกว่านี้
โอ้ดีกว่านี้เยอะเลยฮะแต่ว่ามาทัวร์นี้เล่นไม่ออก
อืม ครับผม นี่ไงคนชอบแบบ หาว่าผมแบบว่าไม่ค่อยดูโมบายไม่ค่อยอะไรจริงๆผมดูตลอดนะ
อ่า
เออแต่แค่เนี่ยเพิ่งได้กลับมาพากเต็มๆนะฮะหลังนี้เจอกันยาวๆผมบอกเลย
ครับผม ต้องต้อง มันมันกันไปนะครับ
ครับผม
อินฟลูเอนโอ้โหนอกวง
อืม
เข้าตรงไหนครับ หมุนขึ้นบนเหรอ น่าจะเป็น แอล จี ดี ไหมที่รับอยู่ตอนนี้
ตีตรงโกดังเหรอ
เอา แอล จี ดี ไปยังอ่ะ แอล จี ดี ยังอยู่
เออนี่ไงต้องมาตี
เพิ่งจะออกมา
ต้องมาตีตรงใน จี ดี แต่ จี ดี เขา มุมที่เป็นแบบนี้นี่ มักจะทำได้ดีนะเฮ้ยหรือว่าจะแก้มืออีเลนเกล
อืม ผมว่าต้องวนกลับว่ะ เนี่ยมันมีเนินซ้าย เนินซ้าย เออเนี่ย เนินที่เดียโก้ไปอ่ะ ไหลยาวเลย เอาไปโดน double nade อีก
อยากเล่นไงจริงๆเข้าวงตรงๆก็ได้นะฮะตรงนี้ แต่ถ้าปิดมันไม่ต้องระแวงหลังไง
อุ้ยมันมี แต่ว่าไปไปแตะวงก่อนก็ดีนะจริงๆแล้ว
ใช่ครับแล้วเขาเดินเลย
เขาเดินแล้วครับ มีโอกาสได้เขาเดินเขาเดินแน่นอน
เดียโก้ทิ้งเลยครับโอ้ยจะโดนแถมหรือเปล่าอืม ริวบอยมาเบรกไว้ให้นะครับผมแล้วขึ้นรถดีกว่าเดียโก้รอดไปแล้วนะครับผมแต่เลือดไม่เต็มนะฮะต้องระวังใน
ครับ ใช่
play zone play zone จะมีคนรอดักอยู่แล้วหรือเปล่าต้องระวัง ส่วนรอนี่ต้องทิ้งครับ
ครับผม โอ้แล้วคือรถไปอยู่ตรงรอด้วยครับ
อืม
เพื่อนมีหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่มีรถ รถที่มีอยู่ไปเสียไปแล้ว
ยางแตกอืมยางแตกครับ
โอ้เป็นเรื่องครับ
โอ้โหริวบอยยังคมอยู่ฮะตรงนี้
โอ้ยเข้าหัว มีมุมปั๊มยาครับ วงห้าสกิด โบ๊ะน็อก
ไปไหมไปครับมันแรงจัดเหมือนกันนะตรงนี้เดียโก้คนเดียวครับ
ครับ ไปตัดสินใจสู้นะ แต่ว่า ไม่ไหวครับผมเจอ แอล จี ดี สวนนะ
ใช่ครับอาจจะด้วยที่ไม่มีรถด้วยไหม
ผมว่ารถของรอใช้ได้ แต่ว่ารอฉีกมาแล้วไปน็อกไง
อืมทำทำไมนะตรงนี้เพื่อนอาจจะถามอยู่
กลายเป็น เหลือแค่บักกี้อะ
อุ๊ย แม่ spot หันไปปุ๊บ first shot ดีมากครับเมื่อสักครู่นี้อาฟู่
ครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอข้างในเมืองหลายกระบอกจัดนะหันมาทางนี้
ครับ
แล้วเฮ้ย มีโทนี่เคด้วย
แหมหวังหวังหัวเข้า
เอาทุกทีมแล้วเถียนได้มาเดโก้
อ่า กะว่าสะกิดหัวเข่าไง
เออ
แหมนั่งสมิธเลย
อินฟลูเอนเสียดายนะ คือจริงๆทีมเข้าวงอาจจะรอดอยู่ครับ
นั่นน่ะสิ
ไปเลือกปะทะเพื่อเคลียร์นะ
อ๋อแต่ว่า อาจจะคิดว่าไปก็โล่งอยู่ดี เล่นก่อนดีกว่า
อืม
แต่แค่มันดูยึกยักไปหน่อย
เนี่ย โอ้โห แวมไพร์พื้นที่สวยจัด
อืม
อย่างที่บอกนะว่า บี ที อาร์ ผมว่าเสียดายไปนิดนึง ไปแยกแล้วไปเลือกเล่นในเมืองครับ
ครับ
เขาลูกนั้นนี่คือหวานเจี๊ยบเลย แล้วแวมไพร์เราได้เลย
เอาไปนั่งมุมเดียวกับเดียโก้ครับซึ่งโทนี่เคเขา ล็อกอยู่แล้วนะ
ครับผม
เสียรถฟรี
วิ่งออกขวาไล่เทคสโมกไป
ครับผม
สามกระบอกเอ้ยซักไปโดนทางด้านมาติกครับ
อาละวอย
น็อกดาวน์
อยู่ในเมืองด้วยกันนะครับ
อาจจะเป็นการยิงข้ามบ้านมานะ ในเมืองน่าจะยังไม่ปะทะไวเท่าไหร่นะครับ
อืมแหมยังแวะเก็บของ ยังแวะเก็บของฮะตรงนี้
ค่อนข้างไกลนะกระสุนไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่นะสำหรับโทนี่เค
ไปรับแล้วฮะ แต่เข้าหัวไปหนึ่งแม่ก่อนถอนตะโขบ
เอาละแหม
มันจะหมดแล้วนะ
หกร้อย damage ไปแล้วครับโทนี่เค
อืม
เกมนี้ยิงเยอะฮะ
กลับมาเล่นเนินนี้ก่อนแต่ว่าต้องขยับเข้าไปโซนนะครับผม
ครับ
ยังไม่ถึง
โอ้
play zone ดีเท่าไหร่ครับสำหรับ แอล จี ดี
ยิงทุกทีมมาแล้วชเวฟไม่ได้เลจีเอ้ารีเจ็คตอนนี้น็อกดาวน์ไปสองเลยครับแล้วดูเอโร่โดนซ้ำด้วยเราได้แต้มมาหกร้อย damage ของชเวฟ
เอาชเวฟ ใช่ครับ อุ้ยแต่ damage กันเพลินๆเหมือนกันนะเกมนี้แวมไพร์กลับมาอยู่ที่เจ็ดแล้วนะครับผม
ครับผม เฮ้ยเจ็ดสิบห้าที่ตั้งไว้อาจจะมีถึงได้นะเกมนี้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปโนตี้ระยะไกลนะโทนี่เคกำเนตมาแต่ว่าเขาตัวใกล้ได้บายมาด้วยอีกหนึ่งคนแต่ชเวฟเนี่ยรอประคองอยู่แล้วฮะ
อ้าวสวยงามเลยฮะตรงนี้
เทกันสวย
จะมายัดทางหน้าของโทนี่เคอ้าวแล้วง้างง้าง
เฮ้ยมุมนี้เพื่อนช่วยไม่ได้ใจเย็นเอาละ
เฮ้ยทีเด็ด
เนต
ทีเด็ดของไอ้หนุ่มคนนี้
เนตโทนี่เคครับ
แม่เขาย้ายมุมเขาย้ายมุม
สกิดไปก่อน ลงมาเออเออสวยงาม
และเรียบร้อยครับผมโทนี่เค
ยังไงถอย
ยังไงสองคน
แล้วปาดซะเลยจังหวะลงรถสวยงาม
เอามาอีกเอ้า สวยงามเลยครับผม
ต้องระวังตัวสุดท้ายครับ
แหมนิ่งจริงๆครับผมหลังจากที่สองเกมแรกนิ่งกว่านี้อีกนะสองเกมแรกอะโทนี่เค
นิ่ง
นิ่งเป็นกล่องเลย
โอ้นิ่งเกินนะสองเกมแรก
เออ แล้วเขากลับมาแล้วหรือเปล่าถือว่า timing ดีนะครับตอนนี้
ครับผม เวฟฉีกสวยครับแต่ต้องหาข้อมูลดีๆนะตัวสุดท้ายแล้วปาดจังหวะขึ้นรถมาแต่ว่ามีนูซี่ยิงค้ำไว้ให้
เขาเหลือคนเดียวเขาเหลือคนเดียว
ยิงค้ำไว้ให้โทนี่เคดันมาโดนไปหนึ่ง
เขาเหลือคนเดียวแล้วร้อนไปหน่อยหรือเปล่ามุมนี้
เฮ้ยชเวฟมายังมาแล้วชเวฟมาช่วยสวยงาม
อ่า
โอ้โหชเวฟเอาให้
แม่ได้เสียวเลยเมื่อสักครู่นี้
ชเวฟยืนตำแหน่งดีจัดนะช็อตนี้ผมให้เลย
อ๋อแล้วตรงนี้เดียวยังไง เด็กเหมือนจะมาแง้ใส่หน้าของทีมสปิริตนะ
ครับผม
สามคนในตัวตึกเอาไม่อยู่หรอ
อืมกลายเป็นเหลือคนเดียวเฉยเลยจังหวะที่แวมไพร์บงอยู่เฮ้ยแล้วมีอะไรลอยมา
อ
เหมือนจะเป็นเนตื
ม
แล้วมาติดโดนซ้ำไปก่อนนะผม
confirm มาติกไปหนึ่ง ทีมสปิริตเสียหายจัดเลยครับผมยืนอยู่คนละชั้นนะฮะ
เอ้านูซี่ไปโดนอพอลโลเปิดนะผมรีเจ็คเข้ามาเอาคืนนะตอนแรกไปยิงเขาเอาไว้แล้วนูซี่โดนยิงรถระเบิดซ้ำไปก่อนเหลือสองคนครับ
ใช่ครับ
โอ้กำลังมาเลยฮะ
ดูมุม
โอ้เขาอาศัยจังหวะเราตีเนี่ยมายึดเขาตรงนี้ไปสวยฮะแล้วเว็กซี่ไปโดนเฟเดอรัลครับยิงยังยิงอยู่ฮะตอนนี้เฟเดอรัล
ใช่ครับ อืม ดี วาย
เสียดายนะเนี่ยตำแหน่งเนี้ยสวยฮะของรีเจ็คอะ
ใช่ครับ ยังไง โนมี ใจก็อยากชุบแต่ว่านี่ไง
โอ้โหเต็มหน้า ยิงไวจัดนะ คิว เอ็ก ซี สี่เฮ้ยเก็บสี่นะใช่ไหม
อุ้ย ได้เห็นเขาหันไปตะโกนเปล่า เมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอจัดให้เหรอเขาเขาพูดอะไร
เออ โอ้โหปากจู่ๆอ่ะผมเห็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
แต่เขาไม่ไม่เขาคนเกาหลีเออแต่ว่าปากจู่ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ โอ้ เฮ้ยเนี่ย
ตะโกนยืนตะโกนเลยนะเมื่อกี้ แล้วหันซ้ายอ่ะผมว่าเขาอาจจะนั่งใกล้กัน
อาจจะนั่งใกล้อ่า
อื ม
ตะโกนแบบเก็บสี่ไงโจ
อืม
ใช่ไหมผมว่ารู้สึกจะเก็บสี่เลยนะเพราะว่าทีมสปิริตอยู่ครบนะตอนแรก
ใช่ แงะแบบคนเดียวเอาอยู่เลยฮะ
ครับผม
เก็บเสร็จปุ๊บตะโกนหันซ้ายเลยหนึ่งคำไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรต้องไปถามทีมงานเอา
อืม
แต่อารมณ์มาเต็มแน่นอน
สปิริตหันกลับมาบอกอ๋อ I'm top two
<laughs> จืดเลย
<laughs> จืดเลยบอกขอโทษพี่
นะฮะ อารมณ์เกมนะมีบ้างบัฟบ้างแล้วตรงนี้
ใช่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 มันต้องปลดปล่อยออกมาบ้างนะไม่งั้นเครียด
จะไปชิดบ้านเขาแม่มีตัวล็อกอยู่ต้องไปนอนอยู่ข้างบ้านมุมนี้ยังไงแล้วก็เรียบร้อยครับผมเป็นทางของรีเจ็คฮะ
เอ้ ย
เข้ามา แจมไฟนี้ผมไม่เห็นอะไรเลยฮะตรงนี้
โอ้ยรีเจ็คเอาไปเกือบหมดเลยวะน่ะ โอ้โหโดนแจมมาโอ้โหเป็นนี่ไงไซติง
ขึ้น
ซีฮะ
สีถิง
สีถิง <laughs> จำไม่ได้ว่าพูดว่าอะไรไว้ สีถิงเอาไปสามครับผมเมื่อกี้
ใช่ครับผมเหมือนจะน็อกไว้แล้วเขาก็ confirm ด้วย nade นะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้
แต่วอยเจอยัดมาจาก บี ที อาร์ แต่สตาร์เลเขายัง on fire ต่อเนื่องเปิดมาก่อนหนึ่งน้องดาวแล้วสุ่มเข้า
ครับ
smoke เจอไหมแล้ววิ่งหันหลังแบบนี้ก็เรียบร้อยสตาร์เลเอาไปอีกหนึ่งครับผม
ใช่ครับผม
แต่จะโดน steal มาหรือเปล่าผมโอ้โหเซต้าแยกเล่นครับผม ในเมือง
เหลือคนเดียวนะฮะตรงอ่าเหลือเหลือเหลือสองคนครับผมขออภัยฮะสำหรับวอย
ครับผม แยกกันคนละหลังเลย
ส่วน บีดี อาร์ บี ดี อาร์ สองคนนี่กลายเป็นว่ามาปั่นป่วนวอยเฉยเลยนะ
ครับผม
อ้าวแล้ววอยหันไป เกเรใส่หน้าของทีทีฮะ
ครับ เฮ้ยแวมไพร์เหมือนจะกำลังจะปะทะกับรีเจ็คนะดูจาก
มุมนี้
minimap ถ้าเราทำได้เขาลูกนั้นเป็นของเราครับสวยเลย
ใช่ครับผม
แล้วเวกซี่ไปเผาได้เถียนอยู่
ถ้าทำได้ เขาจะเป็นของเรา
เขาจะเป็นของเรานะอันนี้เวแย่งนะ
อ่า
แล้วบับมาบับมาอีกที
อืมเฮ้ย
โดดบับมาทีนึงเรียบร้อยเฮ้ยเอาเรื่องจัดนะทีถึงไม่ไม่ลงมาตั้งนานนะ
นะได้ครับ เออ
ถ้าลงมานี่คือโห
ให้คิงเฉิดก่อนไง
เออเออ
เนี่ยยิงอยู่คนเดียวอ่ะทีถิง
ตีถึงเอาไปสี่อ่ะเกมเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วพอโลโดนเนจากชเวฟได้เก็บสอง
อ่ะแล้วจะเวฟ เอาเลยฮะตรงนี้เหลือคนเดียวยังไงแวมไพร์ถูกที่ถูกเวลา
ทำเลจีไป
confirm ไปสอง
เอาล่ะสิบห้าลิมหมด
และเรียบร้อยไหมเรียบร้อยหมดครับผมก็ยังไม่ยอมตัดไปนะ
หมดครับผม
เหลือเชื่อให้ดูกินยา
งงเขาเหมือนกัน
ไม่
หล่อขนาดนี้
ไม่ชอบอะไรหรือเปล่า
เกมดีๆจับให้น้องชายผมหน่อย
เออ ไม่ค่อยได้เห็น ซีนของแวมไพร์เท่าไหร่นะ
เออ
โอ้โห
แต่ผมบอกเลยที่เสียดายเกมนี้สุดเนี่ยคือ บี ที อาร์ ครับ
อ่าที่ไปโดน
ถ้าเลือกรวมอยู่บนเขานะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบใช่เขาลูกนี้มันเห็นทั้งเมืองครับ
หุยหรือว่าจะหรือว่าจะเกินเกินที่ตั้งเป้าไว้
แบบ เฮ้ยใจเย็น
คือผมบอกแล้วว่าสวยๆคือแปดสิบ
เกินไหม ใช่
นะ
โอ้ยผมว่าแปดสิบนี่คือแบบสวยมาก
ใช่ครับจากฟอร์มแบบนี้นะของ
ใช่ใช่เพราะว่า
สี่เกมแรกอ่ะ
เพราะว่าจากสี่ห้าเกมแรกคือเราคะแนนน้อยนะ
ใช่ครับ หุยนี่โอกาส ไก่เลย
อืม
ผมให้เลย
โอกาสไก่จริงครับเพราะว่า
แบบซีเรียสเลย
ในเมืองยังไงบังคับซัดกันอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ในเมืองผมว่ารอดออกมาได้ เต็มที่ก็ทีมเดียวหรืออาจจะเศษมาอีกสักหนึ่งทีนิดหน่อยนะ
อืม ใช่ครับ
น่าจะเป็น บี ที อาร์ เนี่ยที่ตั้งรับอยู่
คือ บี ที อาร์ เหมือนเป็นฟิลเตอร์ให้เราก่อนหนึ่งชั้น
อืม
ใครจะผ่านเข้ามาชิดเราก็ต้องซัดกันเองก่อน
ครับ
นะฮะ
เนี่ยเหมือนเรายังขยับไปเนินหน้าได้อีกสักหนึ่งสเต็ป
เนี่ยยิงฟรีหมด ฟรีหมดแล้วถึงน็อกไหมข้อเท้าแม่ ขาดนิดนึง และเรียบร้อยดุ้งเลยฮะจังหวะนี้
โอ้คิว เอ็กซ์ซี เอาถ้าเอาสวยจริงต้อง
และนี่ไงสวยป่ะ
Thunder Talk ต้องไปก่อน
นี่ไง
<laughs> พอ Thunder Thunder Talk ยิงสวนเราขึ้นมาข้างบนได้นะ
กี้คิวติวไปไงสวยเลย
ครับผม เนี่ยไปอีกลูกโอ้โหเนี่ยห้าลูก เก็บไว้
เออ
ยังยังมีเยอะขนาดนี้เลย
ฮะ ก่อสามเหรอ
ทำโดนสะเก็ดไงกลางๆ
อือ
พี เอ็กซ์ ซี จะมา
ไปแล้วฮะตรงนี้
จะมาเกี่ยวเอ้ยถูกห้องแต่หลบทันนะไม่ได้หน่วงวิไว้
ครับผม โอ้โหเล่นกันไป แวมไพร์บอกเล่นกันไป อย่าให้ถึงมือพี่
เฮ้ยแล้วเขาชุบได้ฮะ Thunder Talk
ดึงสีถิงกลับมาเหรอ
กำลังจะดึงอะ
เอาดี
เราแปะเนินหน้าทันไหมนี่มาแปะแล้ว โอ้โหแต่ แต่ถ้าเนี่ย Thunder Talk ต้องออกไปก่อน <laughs> ไม่งั้นเราโดนวงไล่หลังก็บันเทิงเหมือนกันจังหวะลง
ถ้าจังหวะลงนี้ บี ที อาร์ ต่อยฟรีเลยนะ
ครับผม โทนี่เคอาจจะต้องเจ็บวงหน่อยแล้วงานนี้
เรียบร้อยครับผมเป็นงานของ คิว เอ็กซ์ ซี ครับไปก่อนนะตรงนี้เนี่ย
ครับ
บี ที อาร์ กับ
โอ้โหเสียโทนี่เคครับ
Thunder Talk บี ที อาร์ สอยฟรีจริง
โทนี่เคชเวฟเนี่ยมีเนินเล่นแต่ว่าโทนี่เคข้ามมาหาไม่ได้ครับ
เอาครับผมแล้วเป็นสตาร์สตาร์เลดครับผม
จังหวะนอนยิง
ยิงฟรี เรียบร้อยครับ
สวยเราได้อีกสอง
ทีที
หนึ่งต่อสอง
เก็บไปสิบเจ็ด
เดี๋ยวเวฟ ผมว่าไหวอยู่อะ
เฮ้ยที่เราบอกว่ายี่สิบอีลิม เกือบถึงอยู่นะ
โอ้สิบเจ็ดเลยเหรอเพิ่งเห็น
เออ
ชเวฟไหวเว้ย
เอา
ไหวเว้ยชเวฟ
เอา ยังไง โดดมั่ว
บับบับโอ้โหลูกสองเขาหลวงกว่าแค่นั้นแหละ
โดดวุ้ย บี ทีอาร์ครับผมได้ไก่เกมนี้ไปแต่ต้องบอกเลยว่า
ก่อสาม